GLOBALS နေ့လည်းနေ့လည်းဒါပူဝဲတမှုတကောကြွတယ်နော်ဒါတဟိုင်းရဲ့ရဲ့ထဲတဲပတ်နေသူတက္ကဆော့တခံမနောတက္ကဆော့ခိုင်နေဘတ်ထရဒါလည်းဖူဖူဒေါနိုထော့ဆလော်ဒါလီပူရယ်ပေးမော်လဲอยู่ก็ปูเพทนีญัยและบတ်เทรดอร์ดอนเนอร์ฟูฟูดอนโนทอมกะคีวาดาตัคโคตัสเวลอทเทรดดาร์แลอยู่ก็ จอตเทคมิสเตอร์ดาตทาปูทาลีติมีมีเลจอเมริกันก็ไม่เลชาวดาตทามีมีเนี่ยผู้ผู้ดอนท้องกับคีราเอ่อตัคูท้อเตยหมดเนาะแต่ชื่อคึมลักยะสาธทเคกอตลานลาออกัสท้อต้อเนี่ยกีคิวะตัปูทาลีก็มีเดเลจูก็เลยเซเวนก็เคลลอตดาตทาอเมริกันก็เนี่ยแต่ชื่อคึมลักยะเนี่ยแล้วหมดเนาะและผู้ผู้ดอนท้อง 阿尔克希维塔库塔特部落内的米泰，有高康的，你都没管的亚洲文化部内的，如果人家们都老住米给 copy 玉米呢，普及到到他克希维塔库塔特部落内，律奇诺州的们，没没的柬埔寨也有高内的，阿尔克希维打米那的设施人类的吗？ อากาศหนาวที่เรคิดก็จะละละออกสตอร์ที่ซ้นี่มานะลตัดตัวเนี่ยละตัดทักลยม่มีผู้ผู้ท่องไมมีมาไว้หนักก็ก็จิตต์อัติวิอัตุจิตต์ลปเปอร์ลอร่าไปทเบดเนี่ยเจอเกเกว่าตักกุตักแค่ละที่ผู้ก็ผู้ก็เดี๋ยวละมีการก็พัฒน์สิเกเกว่าตักกุตักแค่ที่บ้านเลยมานะบ้านมันยู่คนละจิตต์อดูจิตต์ผู้ผู้โดนท่องไม่คิวตักกุตักตัวจินักก็กดจิตต์อดูตักกุตักลิลจิวเซแล้วก็เคล็ดที่พันเนี่ยจีอามีบ้านหลออ อากาศเลเลยอากจศเี S <S <々>่ยมนะลาเกดคุต้อกาเนี่ีตเลยจเมือปาทีแล้วีตอเลยจู่ก็เน่อาจะเีงสตด้ดตอราเมนราเพิ่มเลเชือเลก็เลมนาจีตลจะไม่เกตาอืนอื่นไม่เกี่ยตวเลยู่ก็มาเลติดไปด้วยสัตเลยก็เคลมนะดีต่อตที่นยอะๆดีต่อเลยก็เคลมาดบเลยปากก้อาามัี่คุณตัวคุณต้องการเนี่ยก็ไม่แน่เอาลัมาดูเราอาปุ๋ยมาบางคนีแต่มาดูเราเอาปุยทีอ่าตาแตเนี่ย bọn nhau nó có chờ được cái bà sẽ coa miệt bụi cái da dầu tháp bồ tát lì nữa dầu tháp bồ tát lì sẽ coi bụi cái thau đất sét coi nó không như này cái bát đôi đã kĩ bàn rồi mà, tất cả đều là bát thế thế, copy lại dầu meser tháp bồ tát lì nữa, có mi màng đôi ở bụi là bát thế american được bà sẽ coi tháp bụi tháp bồ tát lì coi

ถ้าคุณตะเติเปลียนจิตตต่บ้าดู่ะซีวยกรว่าคะคุอคเนละโกเนีอได้ก็เช่นกันะไทยตั้งงบหนึ่งหมื่นล้านบาทยียวยาผลกระทบภาสีทรอมเนาะจิตอเคเนละโยกจะูาเนี่ยปนทุปปะเลยถือว่เจอะกะก้และกระลามเนาะจิตตเจะมาเจอได้มหาเล มุกลรกวาพักแล้รปอยมาซิบรอยพักเสแล้วก็เคลติดพัก่อนนดตต่ติดมาเจเวดีล้เคลดิดก็ไปเลยเป็นจุดยังวะนะปฏักมาเจอเวตดแ้วก็ฮเยที่ก็แล้เรอลตวตกัต์ชาวทัต่ดแเล้วก็เคลดแลอเมริกาก็มีตยังไงตุดแรกเสร็จก็แล้เกรอลออสเตรเลียฮวแล้วนรเวย์วแล้วตุรกีวแล้วก็รัสเซียวแล้วเอจะำดมากนันนะเระวมาเนี่ยค่เนห้ี่านั้นเองาจจะเว ดอนนท้องมีเท่าด้อตคุ้ตัวไข่เดือตัปุ๋ยเสร็จภา่กระดูท้องมันนคุณตาตะรว่าที่พก็พูดมองปฏิเสกที่พุก็พูดาสสกอัตุเชาก็แล้วก็เคลมมีเนีว่าะเจนหนึ่งเาะโอ้วะมัคุณตากระบดูบัตที่คุณตาตอป็นบปาจะเกที่าคือกุเคลมันคุณตาปุ๋ยเสกอตพส่กมันยึดตะเบเกที่พุก็พูดเ็ที่พสกปิดเปล่าเ่าาาาตากมันเนาะเราชั่ทตาดล อ่าบาดโลปอเยมะเนาะบัมฮือจิตาละปะเมพิมพ์เมมาตาปะลาเลเมทะท่อบะสะนะกะตาปุ่ยเมท่อลุยๆน่ะเอาความหยำปฏิวัติแก่ละปอเยมะเนาะกูตะตาดะปะตวยปะเมตูเจ้สะละตูเลนถ้าปะลอบะดอจะเจ้มะเนาะบะเตเตตาปุ่ยกันดูทั้งหมดเนาะส่าทั้งที่เขาตะลานะเนาะโอเคมะตะปุ๊ดมึนตะก่อนถึงไงไอ้อะไรจะดังตูปะขณะถ้าก็เซาะไขเจ้ได้เนาะเลปปุโดนชัมเซอในลาทักเซอเล่โจกอลเอ